Welcome back to MuayThaiBattle และเคเทอร์ Party Star เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาระเบิดความมันกับมวยในคู่ที่ 1 และนี่คือรายการมวยไทย Battle ครับ รายการมวยสุดมัน ถ่ายทอดสดตรงจาก Max มวยไทยสเตเดียมพัทยาครับ เรามาทำความรู้จักกับนักชกทั้งคู่กันก่อนเลย เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินครับเขาคนนี้นะครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายโชชนาทิพย์ Alright, introducing first, fighting in the blue corner, he trained at โชชนาทิพย์ Gym and his professional record 36 win and 20 losses. Put your hand together and welcome ยอดมวยเอกศิษย์บอลสกล
มวยไทย Battle
Okay, let's clap your hand and make some noise. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, let's hear for ยอดมวยเอกศิษย์บอลสกล และคู่ต่อสู้ที่จะมาดวลเดือดกับเขาในค่ำคืนนี้ครับ นักชกในมุมแดงเขาคนนี้มาจากจังหวัดระยอง ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายชอรัตนชัย มาพร้อมกับดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือก รุ่น 54 กิโลกรัมฉายา จอมบูเมืองระยอง Alright, he's the one fighting on the red corner. He trained at ชอรัตนชัย Gym and his professional record 45 win, 20 losses and 1 draw. Let's hear for งาเทาชอรัตนชัย
มวยไทย Battle
Okay, let me make some noise for Champ! Ladies and gentlemen, fighting out of the red corner, he trained at ชอรัตนชัย Gym. Please welcome งาเทาชอรัตนชัย
ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่รายการมวยไทยแบทเทิลนะครับซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 18 มกราคมครับช่องนาว 26 ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:10 น.เป็นต้นไป วันนี้เราอัดแน่นด้วยคู่มวยที่แฟนมวยนั้นพลาดไม่ได้เช่นเดิมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกันเป็นประจำตั้งแต่เวลา 18:10 น.เป็นต้นไปทางช่องนาว 26 และทางออนไลน์ของ Max มวยไทยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Live YouTube Live และแอปพลิเคชัน Mobile App 7 วันเต็มแม็กครับเอาละครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้ครับ คู่เอกนำรายการเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ในรุ่นพิกัด 62 กิโลกรัมระหว่างทางด้านตวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้างครับจะเจอกับเพชรวีโวลูกคลองกลางซึ่งเป็นคู่ปรับเก่า และยังมีเริงชัยศิษย์เสเน่จะดวลกับปานทองอปิติศักดิ์เลิศชิงชัยปุ๋ยโฟร์แมนปะทะกับสถานภพสบังคลุ อวตารสมรการโยธาดวลกับนักชกจากสปป.ลาวครับเข็มเหล็กก้าดาวพรหมจันทร์ และเปิดหัวคู่แรกของบนเวทีครับเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับงาเทาชรัตนชัยครับจะเจอกับยอดมวยเอกสิทธิ์บอลสกลในรุ่นพิกัด 54 กิโลกรัมและยังมีทางด้านยอดนำชัยแฟร์เทคครับในคู่ที่ 6 เจอกับทางด้านจอมโวฟรีระยองและปิดท้ายรายการด้วยโอโรโนศักดิ์ชานุปะทะกับหลุยชาพอลัสจากสวิตเซอร์แลนด์ ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับมุมแดงนั่นก็คือกำนันสมบัติสุขอัตตะครับ ทีมงานของค่ายมวยชรัตนชัยขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านงาเทา รู้จักกับทั้งคู่กันก่อนครับทางด้านยอดมวยเอกสิทธิ์บอลสกลครับนายเชิงชมอาสาเจ้าครับ จากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันในวัย 17 ปีครับชื่อเดิมนั่นก็คือเจ้ากบภูเขาครับสูง 168 เซนติเมตร ก่อนหน้านี้มาชนะคะแนนก้องห้วยยางสอรื่นลมเอาไว้ครับในรายการมวยไทยไฟเตอร์จากชอชนาทิพย์ส่วนด้านเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกในมุมแดงครับ นายธนทัศน์ศรีประเสริฐครับจอมบูเมืองระยองจากอำเภอเมืองจังหวัดระยองวัย 15 ปีเท่านั้นครับนักชกรุ่นน้องครับฝากผลงานได้ไว้3ฟอร์มหลังชนะรวดทั้ง3ไฟจากชรัตนชัยโดยคุณสมศักดิ์นนทรัตน์ครับหรือว่าเสียเชิดชรัตนชัยเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกในรุ่นพิกัด 54 กิโลกรัมครับ
กำลังสดทีเดียวครับงาเทาเปิดฉากเปิดเกมเข้าใส่เลยครับพยายามจะล็อกในเสียบด้วยซ้าย ยอดมวยเอกนั้นพยายามจะเด้งด้วยเข่าซ้ายสู้เลยครับยอดมวยเอกนั้นประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมมวยดีครับ
อย่าปักด้วยศอกซ้ายไว้ก่อนครับแม่ความเก่านั้นอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับแต่ถ้าทรหดอดทนอยู่ที่กางเกงสีแดง นะครับขวางหน้าตีด้วยซ้าย ยัดด้วยซ้ายอีกทีครับยอดมวยเอก
โอ้คนละดอกคนละทีแล้วครับแม่ พยายามจะเบียดเข้าหาเจอซ้ายหน้าแล้วครับยอดมวยเอกถีบซ้ายไว้ถีบซ้ายไว้อีกแล้วครับขยับว่าปักด้วยศอกซ้าย
นะครับขวางยัดเลยครับทางด้านยอดมวยเอก เสียบด้วยขวากระทุ้งเข้ามานะครับแล้วกดหน้าเอาไว้ขวางโอ้โหมาอีกแล้วครับแม่แต่นี่แหละครับยิ่งเจ็บตัวยิ่งเดินครับทางด้านงาเทา
งาเทาพยายามจะเปิดเกมเข้าใส่พยายามจะล็อกใน เจอเหลี่ยมเข่าของกบ หรือกบภูเขาหรือว่ายอดมวยเอกเข้าไปแล้วครับ
นี่แหละครับลูกถีบซึ่งเป็นจุดขายครับของทางด้านยอดมวยเอกครับ ทิ้งด้วยศอกขวาเข้ามานะครับรวบเอาไว้ตี แยกออกมาก่อนครับโดยกรรมการสนธยาไพรอนันต์
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับเพราะขยับเข้ามารวมนี่เจอถีบเลยครับแม่ดูครับ ยอดมวยเอกปักด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกในกดคอไว้ตีด้วยเข่าขวา ลากมาเสียบเลยครับ
เร่งได้เร่งไปแล้วครับ นะครับขยับเข้ามางัดด้วยศอกซ้าย ลูดเอาไว้ตีด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวาอีกทีครับน่าเร่งเครื่องก่อนเลยครับทางด้านยอดมวยเอก เครื่องติดไวครับเรียกว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับทางด้านยอดมวยเอก
โอ้ หลวมไม่ได้ครับหลวมนี่เจอถีบซ้ายเลยครับยอดมวยเอกเสียบด้วยซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้แล้ววงในขวางหน้าแล้วเสียบซ้ายเลยโอ้งาเทา
เอาละครับ ด้านงาเทาเนี่ยต้องบอกว่าพื้นที่ต้นๆไม่ชอบมาอีกแล้วครับศอกขวาทิ้งเข้ามา ยอดมวยเอกพยายามจะถีบด้วยซ้ายเติม เอาละครับเจ้าของแชมป์ครับต้องบอกว่างานเข้าแล้วครับนาทีนี้
โอ้โหหลวมมานี่เจอศอกขวาแล้วครับดูครับยอดมวยเอกปักด้วยขวาปักด้วยซ้ายและเสียบด้วยซ้ายล็อกในงาเทาล็อกได้แต่เจอเข่าซ้ายเข่าขวาของยอดมวยเอกเข้าไป
ครับหลุดมาเด้งตี แม่แกกลัวไม่ชัดครับ ดองเด้งตีโชว์คณะกรรมการทั้ง3ท่านเลยครับ ครับถีบซ้ายเติมเข้ามาด้านงาเทาไม่สนไม่รีไม่รอใครครับพยายามจะขยับเดินหน้าโดนล้วงลำตัว โอ้โหดูครับเจอความจุกจิกและความหลากหลายเล่นงานเข้าไปแล้วหมดยกที่1ครับ
มวยไทย Battle.
ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเปิดหัวคู่แรกนี่แหละครับขีดเส้นใต้เอาไว้กับคำว่าความมันระดับโลก นี่คือโฉมหน้าของยอดมวยเอกศิษย์บอลสกลและนี่คือโฉมหน้าของเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกในรุ่นพิกัด 54 กิโลกรัมครับงาเทาช.รัตนชัย ต้องบอกว่าโดนเล่นงานอย่างหนักเลยครับ ทางด้านเจ้างาเทา พยายามจะเดินประกบวงในเจอดักถีบดักฟันแบบนี้ครับ โอ้โหต้องบอกว่าการสร้างสรรค์เกมในช่วงต้นครับเป็นของทางด้านยอดมวยเอกครับเอาละครับแต่ว่าประเภทเสียดสีแล้วทนได้ครับทางด้านงาเทา ยกที่2ครับบรรเลงกันต่อครับ
ขยับเดินหน้าทันทีเลยครับงาเทาพยายามจะล็อกนายตีด้วยเข่าขวาโอ้เจอยอดมวยเอกใช้เหลี่ยมเททิ้งเลยครับ
เอาละครับนี่แหละครับนักชกรุ่นพี่มีความเก่ามาช่วยครับเอาละครับฟันด้วยศอกขวาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายงาเทาสะบัดศอกคืน เอาละครับมัดนายตีตี
พยายามจะเร่งเครื่องเลยครับงาเทา ยอดมวยเอกนั้นพยายามจะขวางหน้าไว้ขยับหลวมมาเจอปักศอกด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกในเสียบด้วยเข่าซ้ายทันทีงาเทาพยายามจะกดคอไว้ตีด้วยเข่าขวาเอาละครับเสียบด้วยซ้ายเริ่มทำเกมของตัวเองได้บ้างแล้วครับงาเทา
แต่นี่ครับจังหวะสุดท้ายทางด้านยอดมวยเอกฉกฉวยจังหวะนั้นเอาไว้ครับเอาละครับทิ้งด้วยศอกโอ้ยเอาละครับมาโดนศอกซ้ายเล่นงานเข้าไปครับทางด้านยอดมวยเอก
โอ้ย
งาเทาเจาะตีอีกครั้ง ยอดมวยเอกรวบล่างเอาไว้เอาละครับแลกกันทีต่อทีครับ
แพ้ชนะไม่รู้ครับ นักชกจากค่ายมวยช.รัตนชัยนั้นเต็มที่เต็มร้อยเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามาเจอศอกขวาสวน ล็อกในได้ ยอดมวยเอกเสียบด้วยขวาทันทีและตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ
สปีดต้นต้องบอกว่าดีครับ การเลือกออกอาวุธการตัดสินใจเอาละครับมัดมาอีกครั้งแทงด้วยซ้ายก่อนครับยอดมวยเอกเด้งตีคืนด้วยขวา เอาละครับงาเทาเสียบด้วยซ้ายเอาละครับคืนไม่ทันครับยอดมวยเอก
พยายามจะเล่นเกมแล้วครับงาเทายอดมวยเอกถีบซ้ายแล้วล็อกในพยายามจะขวางหน้าแล้วเสียบด้วยงาเทาฟันด้วยศอกขวาทันที
ครับพุ่งชนเข้ามาแล้วดูครับ กระชากเทเลยครับ โอ้เจอหลักเหลี่ยมของทางด้านยอดมวยเอกเล่นงานครับครับทิ้งด้วยศอกขวาเข้ามาอีกครั้ง ล็อกคอตี ตี และกระชากเทเลยครับ โอ้นี่แหละครับความเด็ดขาดของทางด้านยอดมวยเอก
พยายามเข้ามาเจอถีบซ้ายยอดมวยเอกเสียบด้วยเข่าขวา งาเทาพยายามจะล็อกในกดลงมาเจอเข่าซ้ายของยอดมวยเอกเลยครับดูครับโอ้จังหวะถอนและเสียบของแก
เอาละครับ โอ้โหเดินต่อเนื่องจริงๆครับทางด้านงาเทา ตั้งแขนไว้ครับพยายามจะขวางหน้าตีด้วยขวาก่อนครับโอ้โหสงครามเข่าครับ โอ้โหเล่นกันอยู่ระยะประชิดนี่แหละครับ
เราขยับเข้ามาเจอแข้งซ้ายหน้ามาอีกแล้วครับซ้ายหน้าของยอดมวยเอกพยายามจะเกี่ยวแล้วตัดล่างครับงาเทา
โอ้โหพยายามจะอาศัยลูกตื้อลูกดื้อแต่เหมือนว่าตอนนี้บริเวณดั้งจมูกของงาเทาจะมีรอยเลือดเล็กๆครับ มาอีกแล้วครับศอกซ้ายของยอดมวยเอก ขวามาแทงด้วยขวา เสียบ โอ้โหนี่แหละครับ อยู่ที่การยืนระยะของทั้งคู่นั่นแหละครับเป็นสิ่งสำคัญ
พยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วครับงาเทาและเสียบด้วยเข่าขวายอดมวยเอกขวางหน้าและเสียบด้วยซ้าย
โอ้โหแล้วเด้งตีตามเข้ามาอีกครั้งครับทางด้านงาเทา วางแข้งสกัดเอาไว้เติมด้วยซ้ายหน้าอีกที แล้วทิ้งด้วยศอกซ้าย นะครับรวบไว้ครับหมดยกที่2ซะก่อนครับเราพักกันแป๊บเดียว
มวยไทย Battle.
โอ้โหท่านผู้ชมนี่แหละครับนี่คือความมันระดับโลกแลกกันอยู่ที่วงในระยะประชิดครับทางด้านยอดมวยเอกศิษย์บอลสกลกับงาเทาชอรัตนชัย ดีกรีแชมป์ซึ่งต้องบอกว่าศักดิ์ศรีแชมป์ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ นี่นะครับโอ้โหโดนศอกซ้ายของทางด้านเจ้างาเทาเล่นงานมาก่อนนะครับ เจอน้องหยามแบบนี้ครับยอดมวยเอกไม่ยอมครับคว้าตีดักเสียบดักแทงและกระชากเทลงไป นี่แหละครับสิ่งสำคัญต้องบอกว่าเป็นจุดที่ทางด้านยอดมวยเอกพยายามจะคว้าเอาไว้หลักเหลี่ยมนี่แหละครับในช่วงท้ายครับ เอาละครับแต่ตอนนี้ครับ3นาทีสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ การจะตัดสินหาผู้ชนะหลังจากนี้ไปครับ นะครับเริ่มต้นกันเลยครับยอดมวยเอกกับทางด้านงาเทายกสุดท้าย
โอ้งาเทาเดินหน้าทันทีเลยครับพยายามจะล็อกใน ยอดมวยเอกพยายามจะลัดล่างตีเลยด้วยเข่าขวาเลยครับ อาศัยเหลี่ยมอาศัยจังหวะฝีมือดักทีบซ้ายไว้เลยครับ
ครับทิ้งเข้ามาด้วยศอกครับงาเทาสะบัดอีกทีแล้วตีแม่พอขึ้นบนได้ก็ยอดมวยเอกกันลงล่างทันทีเลยครับ เอาละครับ ขยับถีบซ้ายจิกเข้ามาสลับแล้วแทงขวาอีกที
โอ้ย แล้วดูจังหวะลัดล่างของยอดมวยเอกครับ ลัดไม่ลัดเปล่าครับพาเข้าเชือกแล้วตี แล้วเสียบด้วยซ้ายดูครับจังหวะบิดเหลี่ยมนิดเดียว
เอาละครับล้มกลิ้งล้มหงายไปหลายต่อหลายทีเหมือนกันครับในวันนี้ของทางด้านงาเทาเอาละครับกระแทกแล้วแทงซ้ายครับ ตีด้วยซ้ายคืนเข้ามางาเทา ยอดมวยเอกเด้งขวางาเทาก็คืนซ้ายครับ ไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ
วางซ้ายไปเอาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วงาเทาแต่หลวมเข้ามานี่เจอเข่าซ้ายดักเสียบเลยครับยอดมวยเอกนั้นทำได้ดีครับจากการจับจังหวะของเขา
เอาละครับทิ้งศอกขวาเข้ามาพยายามจะประชิดมา เอาละครับแต่งตัวนานไปหน่อยครับต้องแยกออกมาตั้งเกมกันใหม่ ครึ่งทางแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเสียบขวาจิกไว้ก่อนครับ แล้วขวามาตี ตีอีกครับมาไม่มีมาทีเดียวครับมา2มา3นู่นเลยครับท่านยอดมวยเอก
โอ้งาเทายังไม่ละความพยายามเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามา ยอดมวยเอกล็อกในได้งาเทาพยายามจะซอยด้วยเข่าซ้ายเลยครับ ขยับมาสลับแล้วเสียบด้วยเข่าขวาแล้วใช้เหลี่ยมเลยครับง่ายๆครับ
โอ้โหต้องบอกว่าหลงเหลี่ยมไปหน่อยครับวันนี้ทางด้านงาเทา เอาละครับแล้วเทอีกครั้งครับโอ้โหนี่ครับลูกแบบนี้นั้นตัดแกลงได้ดีครับแล้วพุ่งเขาเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวากระชากเทอีกแล้วครับ
โอ้โห
ไปไหนไปด้วยครับทางด้านงาเทา
พยายามจะเร่งเกมเลยครับยอดมวยเอกล็อกในได้กดลงมาตีด้วยขวา
เอาละครับนาทีสุดท้ายครับ แยกออกมา เอาละครับลากมา งาเทาโอ้โหนี่แหละครับการตัดสินใจนั้นเร็วกว่าครับธนยอดมวยเอก กระโดดแทงเข้ามาอีกครั้ง พยายามจะเสียบคืนครับงาเทา ยัดด้วยซ้ายเติมด้วยขวาครับธนยอดมวยเอก เอาละครับ ขยับพุ่งเข้ามาฟันด้วยศอกซ้ายพยายามจะงัดศอกมาสู้แล้วครับทางด้านงาเทา
โอ้แต่ทางฝั่งของยอดมวยเอกแกไม่หลุดไม่หลวมไม่เห็นเลยครับ แล้ววงในนั้นล็อกได้เหนียว เสียบด้วยขวาเสียบด้วยซ้ายแล้วใช้เหลี่ยมเททิ้งเลยครับ
นี่แหละครับความเด็ดขาดในวันนี้ครับ เอาละครับโค้งสุดท้ายครับพุ่งเข้ามาใหม่แล้วโอ้โห จับกบลงไปครับทางด้านเจ้างาเทา เอาละครับล็อกอีกทีตีด้วยขวา และครบ 3 ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ คู่เปิดหัวของรายการมวยไทยแบทเทิลในวันนี้ ระหว่างทางด้านงาเทาชอรัตนชัยเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับ กับทางด้านยอดมวยเอกศิษย์บอลสกลในรุ่นพิกัด 54 กิโลกรัม โอ้โห ดูภาพช้าครับ มากระชากหักเททิ้งลงไปดื้อๆเลยครับทางด้านยอดมวยเอกดูครับ มาหักขวาทีซ้ายทีครับ เล่นงานจนทางด้านเจ้างาเทาจับกบไม่รู้กี่ตัว ดูครับแทงเข้ามาครับกระซวกแล้วเทเลยครับ โอ้โหไม่ยอมให้ทางด้านงาเทานั้นตั้งหลักตั้งตัวทันครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไปบนเวทีกันก่อนครับ
That was amazing fight both of them entertain us, and now let's check out Battle Prize.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. Battle for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App.
Blue and red corner reaches 90 degrees Celsius, get 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue corner.